วันนี้ผมมาแบ่งปันคุณเด็ดมากนะครับ สกุลเงินที่ ผมแนะนำหลายคนไปแล้วก็ซื้อแล้วมันติดดอย แล้วไม่มีกำไร สิ่งที่คุณต้องรู้ก่อนตัดสินใจซื้อสกุลเงิน เอส จี ดี หรือว่าสิงคโปร์ นะครับ โดนด่ากันเยอะนะครับ สกุลนี้ ต้องบอกว่า ข้อแรกนะครับ เป็นสกุลเดียวใน เอเชียเนี่ยที่แข็งมาก คุณไปดูนะครับ มีสกุลไหนที่แข็งเท่าสิงคโปร์บ้างยี่สิบกว่า ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับ แข็งมาก เข้าใจหลักการนี้นะครับข้อสองแกว่งตัวช้า แกว่ง ใครที่ซื้อข้อมูลผมไปนะครับ คุณจะเห็นเลย นี่สี่ปีนะครับเนี่ย ไม่เชื่อไหมว่าผมแนะนำหลายคนให้ซื้อข้อมูลไม่ซื้อ ไปติดดอย ช่วยไม่ได้นะครับ เสียน้อยเสียมาก เสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่ายครับ ข้อสองอันนี้เด็ด คุณต้องรู้นะว่า มันมีความสำคัญกับสกุลเงินหยวน และสกุลเงินบาทนะครับ คุณจำไว้นะมันไปพร้อมกันสามตัวเนี่ย บาทอ่อน อันนี้ก็อ่อน บาทแข็ง อันนี้ก็แข็ง สัมพันธ์กันหมดนะครับ บาทหยวน สิงคโปร์ เอส จี ดี มีความสัมพันธ์กันหมดนะครับ นี่คือสิ่งที่คุณ ถ้าคุณนี้คุณมีข้อมูลเล่มนี้อยู่ในมือ คุณก็จะเห็นว่ามันไปยังไง นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมแบ่งปันคุณ คุณเอาไปใช้ดู ผมเชื่อว่ามันจะเกิดประโยชน์ต่อคุณนะครับ พบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ